ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่นะครับเขาวงกตนะครับแก้ปัญหานะครับ เขาวงกตแก้ปัญหานะครับก็ลักษณะนะครับ On Tour นะครับ อายุ3 ขวบขึ้นไปนะความสูงไม่เกิน70นะ ไม่จำกัดน้ำหนักนะครับอุปกรณ์การเล่นต่างๆนะก็เข้าไปได้เลยนะครับมันลักษณะเป็น FARM นะเป็นข้าวโพด สวยงามครับ เข้าไปดูนะครับ นี่ทางก็บอกลูกเชียวซ้ายชี้ไปครับจะได้ไม่หลง เอานะครับก็มีอะไรบ้างครับปิดเหมือนป่าข้าวโพดนะมีอะไรบ้าง อ๋อทางนี้ก็กลับไปทางโน้นนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะ ป่าข้าวโพดนะครับ ก็ลักษณะดูทางออกนะครับก็มา มีเด็กด้วยนะครับตามมา ก็เป็นลักษณะเป็นเขาวงกตนะครับ ก็ไม่หลงนะครับสำหรับบริเวณนี้นะ ฉากลักษณะเป็นข้าวโพดแท้ๆเลยนะครับ ทุกด้านจะเป็นข้าวโพดหมดเลยนะครับ ก็เดินออกกำลังกายนะครับ ก็ถือว่าเป็นเขาวงกตนะครับ เฮ้ย ไปทางไหนเอ่ย ก็มาให้ได้นะครับสำหรับสวนสนุกที่นี่นะครับ เดินไปเนี่ยหลงนะไม่ใช่อ๋อ หมดแล้วนะครับฝั่งนี้ ก็เดินออกไปนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะพาเด็กมา เที่ยวเล่นนะครับบริเวณนี้นะครับ เอาละ ก็ถือว่า มันมีสองทางฝั่งนู้นจะออกนะครับแต่ว่าเราคงจะมา ฝั่งนี้ดู โอ้ยลองนะเดี๋ยวว่าเราว่าผิดนะผิดเส้นทางนะคุณต้องถอยหลังออกไป นะครับ นั่งรอตรงนี้ก็ได้นะครับนั่งโอ้แน่นมากครับของเขาอัดลมไว้สุดยอดมาก ฝั่งนี้คงจะลองอีกนะครับเพราะว่า นี่นะครับเป็นเส้นทางปิดนะครับ ก็สนุกเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมครั้งนี้ของ On Tour Farm นะครับบริเวณนี้ ฝั่งโน้นยังมีกิจกรรมของเขานะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งนะครับสุดยอดมาก ให้เด็กให้เรียนรู้นะครับสำหรับ อันนี้คือทางออกแล้วนะครับ exit ทางออกนะครับ ก็โอเคนะครับ นะ หลังจากนั้นเรามาบริเวณข้างหน้าจะมีชุดนะครับชุดของไดโนเสาร์นะครับยืนอยู่มีคนเข้าไปอยู่ข้างในนะครับเขากำลังเกี่ยวอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินได้นะครับ คนอยู่ข้างในแล้วก็จะเป็นชุดของเขา เดินตามนะครับ ตอนนี้ใช้ไฮดรอลิกนะครับในการควบคุมนะเห็นลักษณะเป็น ใช้ระบบ pneumatic นะครับใช้ลมในการเป่านะครับมี ตัว ข้างล่างนะครับในการใช้ แล้วก็มีไข่ด้วยนะครับ นะครับเข้าไปถ่ายรูปนะครับ ปิดตาด้วยนะครับ ปิดตาอีกแล้วนะ นอนแล้วครับนอนแล้ว เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ มีอีกตัวใหญ่มากสำหรับคนอยู่ข้างในเข้าไปแล้วก็ใส่ชุดสีดำในการควบคุมข้างในนะคอนโซลข้างใน ก็จะมีตัวเล็กนะฮะเรามีไข่ด้วยนะ นี่ตัวหน้าเด็กนะครับ
มาเล่นไม่ได้
อ้าวเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับ cowboy car นะครับ cowboy car ก็ลักษณะเป็นบ้านลมนะครับ ลักษณะนะครับ cowboy car นะเป็นบ้านลมนะครับ ก็ราคา10 บาทนะครับ ขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ เป็นรูปลักษณะเป็นรถคาวบอยนะครับ แล้วก็ไหลลงมาข้างหน้านะครับ อัดลมนั่นใช้ได้เหมือนกันนะฮะ